โอ้ชอบจังเลย นี่ค่ะตรง
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
จากรีสอร์ทไหมทองริเวอร์ไซด์อ่ะก็เลี้ยวซ้ายแล้วขับตรงมาเรื่อยๆอ่ะ แล้วตามที่ Google Map บอกเลยอะค่ะแล้วก็เซตไปต้นไม้ใบหญ้า ร้านต้นไม้ใบหญ้าแก่งกระจาน เขาบอกว่าจากตรงนี้ไปอ่ะประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตร ใช้ระยะเวลา ประมาณ ห้าสิบ นาที ความเร็วน่าจะประมาณตามกฎหมายอะเนาะ
นี่มันเป็นถนน เส้นแบบชาวบ้านใช้
ตรงไปได้เลย อันนี้สี่แยกบ้านลาดไง
อืม
อืม ตรงนี้เป็นตลาดนัด อ๋อแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ถ้าเราเลี้ยวขวาไปมันจะไปออกกรุงเทพไง เป็นบายพาส ตรงเนี้ยเดี๋ยวซ้ายมืออ่ะมันจะมีตลาดนัดของชุมชนเขาเรียกตลาดขนอน ขนอมบ้านขนอม เมื่อก่อนเนี้ยสมัยตอนเด็กๆอ่ะพ่ออะวันอาทิตย์เช้าๆอ่ะเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะขี่มอเตอร์ไซค์มามาซื้อของที่นัดเนี้ย ก็จะมีของกินทุกอย่างเลยอะเป็นขนมไทยๆด้วยนะเนี่ยต้องเข้าไปข้างใน ตอนแรกว่าจะพาไปเดินกินอ่ะซ้ายซ้ายว่างซ้ายว่างดูหน้าอย่างเดียว
ดูซ้ายหน่อย
แยกวัดใจครับ
ไปบ้างวะ
ซ้ายว่างไปโหลด เออนี่แหละนี่แหละตลาดนัดเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้งหรือว่าเขามีวันไหนก็ไม่รู้อะแต่เหมือนอ่านในเน็ตยังมีเนี่ยเนี่ยเขาจะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นตลาดนัดเออยังมีอยู่เลยแต่เมื่อก่อนสมัยเด็กๆอะจะมีสองข้างทางเนี้ยเต็มไปหมดเลยอะค่ะ เนี่ยเนี่ยก็จะมีของกินเหมือนเวลาที่เราไปเที่ยวเมืองกาญอะที่เราไปป่าเข้าไปในป่าก็จะเป็นตลาดนัดแบบชาวบ้านชาวบ้านอะเออ อันนี้น้อยลงแล้วอาจจะเป็นช่วงโควิดอะมันก็เลยน้อยลง จะมีขนมเบื้องด้วยนะขนมเบื้องแบบ ที่เราชอบกินขนมไทยๆอะค่ะ ขี่เข้ามาแล้วก็ซื้อไปทำอะไรกิน แต่เดี๋ยวนี้มันมีของขายเยอะแยะแล้วมีห้างมีอะไรมากมายแล้วอะค่ะทุกอย่างเปลี่ยนไป
อีกห้าร้อยเมตรชิดขวา
พี่ดูแผนที่ประกอบด้วยก็ได้นะเชื่อเชื่อมันมากก็ไม่ได้นะ พาเที่ยว ทุ่งนา
ชิดขวา
อ๋อ เคยมานี่จำได้ไหม บ้านตำรวจ
อีกหกร้อยเมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยที่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
แถวนี้เรียกสารเขื่อน ให้พูดเพชรไหม สารเขื่อน <laughs> วิสวยอ่ะดูวิว เดี๋ยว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 ค่อยถ่าย เดี๋ยวก็ไปดูร้านกาแฟเลยดีกว่าถ่ายตรงนู้นเลยดีกว่า ขวา แต่ที่เพชรบุรีเนี่ยจริงๆแล้ววิวที่สวยๆต้องตอนเย็น
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยที่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ไม่ตรงไปนั่นแหละ
อ่ะให้ตรงแฮะ
อืมมันมีถนนแยกอยู่
อ๋อบ้านตรงนี้เขาเรียกบ้านละหานน้อยบ้านละหานน้อย
ขับต่อไปอีกเก้ากิโลเมตร
พูดได้อยู่นะเพชรบุรีอ่ะ ตั้งแต่ เที่ยวหน้าฝนนี่แหละสวยเนาะ สวย ทุกคน
โอ้โล่งนี่
เออเราไม่ได้เอากล้องมาแน่เลยกล้องอยู่ที่
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ขวานี่เหรอ
อ๋อใช่ อ๋อไปทางบึงปรีดาเหรออยากไปนานมาก บึงปรีดา เออเนี่ยเขาแดน ที่คนเดินป่าบางทีเขามาเดินขึ้นกันอะที่เขาขี่จักรยานแต่ว่าเส้นทางยังไม่ได้แบบดีมาก เชื่อป่ะอยู่เพชรมา เป็นคนเพชรก็จริงแต่ไม่เคยมานั่งที่บึงปรีดาเนี่ย
ไหนอะเนี่ยเหรอ
เนี่ยขวามืออะ มาให้เลี้ยวป่ะ
มันไม่ให้เลี้ยวมันให้ตรงไป
อ่ะไป เดี๋ยวไว้จะพาไปมันจะเป็นบึงนั่งตกปลานั่งกินข้าวอ่ะวิวสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูก็ได้นะว่าเป็นยังไงแต่ไม่ได้กลับทางนี้เรากลับอีกทางหนึ่ง โปรแกรมเราแน่น
สามสี่เก้าเก้า
อ๋อจริง ด้วยเราไม่ต้องเข้าไปท่ายางไง
ตัดเลย
เออตัดเลย
ยังดีถนนยังมาได้อะ
ไม่ถ้านะถ้าฝนตก
ถ้า ถ้าตัดมาแล้วถนนไม่ work นี่โอ้โห
เออ อ่ะ ไป ไป
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
ใหญ่ไปเมื่อกี้อะ
สามสี่เก้าเก้าอีกห้ากิโลเมตร
วันนี้ถนนปกติ
จริงเราจะใช้ถนนใหญ่แล้วเข้าตรงท่ายางมาก็ได้นะ
อืม
แต่ว่า
สะดวกกว่าสะดวกกว่าเส้นนี้
เออเส้นนี้เป็นเส้นลัดแต่พอดีเรามาจากตรงบ้านลาดไง
แต่แต่ เออมันก็เลยพามา
เขาก็เลยพามาทางนี้ถึงใกล้ที่สุด
ทางลัด แต่ก็ก็โอเคนะ
เออ ตรงไปไปแก่งกระจานได้เส้นนี้
ก็โอเค
อ๋อนี่มันเส้นที่จะไปแก่งกระจานนี่
ก็ใช่ไง
เส้นปกติใช่ไหมเออ
เส้นปกติแล้ว
จำ
นี่มีสนามกอล์ฟด้วยนะเว้ย
เหรอ
แก่งกระจานคันที่ขับไง
อ๋อที่เราเคยมานี่
เออ เช้าฟูลเลยอ่ะ
อ๋อ
เขาเป็นสนามกอล์ฟเพิ่งจะมีสนามไดด้วยนะ
เออใช่
จริงก็ยังได้นะเนี่ย
คุ้มเพชรรีสอร์ทและฟาร์มมีอะไรอ่ะ เป็นฟาร์มก็มีโรงแรมเยอะนะ อ๋อเราจะทันฝนไหมเนี่ยดูดิเนี่ยครึ้มๆแบบนี้อีกละ ถ้าตกตกมาแล้วแบบเมฆหมอกแบบเยอะๆนะโอเค จะดีมากเลยอ่ะ อันนี้เขาเขียนป้ายไว้เขาพะเนินทุ่ง
อีก ห้าร้อย เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สองและวิ่งต่อไปบนถนนหมายเลข สามสี่เก้าเก้า
อ่ะมีปั๊มด้วยอ่ะ
อืม
อุ้ยอ่ะผลไม้เต็มเลย วงเวียนนี้อีกแล้ว อ๋อนี่ไงที่ไปออกหนองยะปล้องได้
ก็ที่สนามกอล์ฟอะแหละ
ใช่ไหมเออ
เออ
แล้วใครเราเลี้ยวปะ
ให้เราดูเธอไอตัวเอาที่สองตรงไป
อ๋อแก่งกระจาน
อืม
ก็เดี๋ยวเราต้องมาวงเวียนเนี้ยแล้วก็ไปไปไปทานกลางวันกัน
อืม
โอ้แก่งกระจาน ช่องหัวมัน
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลข สามสี่เก้าเก้า ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สามสี่เก้าเก้า อีก สิบสอง กิโลเมตร
เดี๋ยวเราขากลับเติมมัน เติมปั๊มเอง
นี่ไงปั๊มนี้ก็ใหญ่อยู่นะ
อืม
ไม่ไม่อ๋อ
ขากลับก็ได้
เราต้องผ่านทางนี้ใช่ไหม
ก็ต้องกลับทางนี้เหรอ
คิดว่านะ
เออมันจะไปทางไหนได้
อันนี้กี่กิโลถึงละ เขาคิด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโล
ไม่รู้ถึงเปล่านะสิบเอ็ดกิโล
เออ ก็ใครชอบอ่ะใครขับไม่รู้จะไปไหนอ่ะมาเที่ยวอ่ะก็ลองขับเข้ามาเนาะ แต่ก็อากาศดีนะวิวสวย
ที่ท่องเที่ยว
อันนี้แหละแก่งกระจานคันทรีคลับพี่เป็น
เออที่มีสระน้ำอ่ะเออ
ใช่มีสระน้ำมีเครื่องเล่นเอ๊ะแต่อันนี้เปิดใหม่อะค่ะไม่รู้อะไรดูอันนี้เป็นสวนน้ำมันยังไม่เสร็จนะนี่กำลังสร้างอยู่มั้ง แต่มันอยู่ในโซนของแก่งกระจานคันทรีคลับอะ
สนามกอล์ฟ
อ๋อใช่ไหมสนามกอล์ฟ เอ เค Riverside เอ๊ะเส้นนี้เราเคยขับมานานมาก อันนี้ไงบ้านสองพี่น้อง คือร้านกาแฟร้านเนี้ยจะอยู่ในบ้านสองพี่น้อง เนี่ยเราเคยขับมาออกจากตรงเนี้ยตอนที่สมัยเราใช้ออฟโรดอะ
อืม อืม
แล้วเราก็ไปเที่ยว ไปทำอะไรไม่รู้แล้วเรามาออกเส้นเนี้ยจำได้ไหม
อืม
สวยนะ ชอบ นานแล้วที่เราไม่ได้ขับรถออกมาแบบแบบแบบเนี้ย เพราะว่าที่บ่อวินมันมีเยอะ <laughs> มีเขาเยอะให้เราให้เราแบบว่า
เราก็เลยเฉย
เราก็เลยแบบเฉยๆอันนี้รถติดเหรออ๋อมีตลาดนัดอะ
ๆขึ้นสีแดงเลยอะ
ตรงเนี้ยเหรอ
นี่ไง
อ๋อรถติด เป็น อ๋อก็มีตลาดนัด
โตดด้วยจะแซงแล้ว
เปล่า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 เขาอำนวยความสะดวกเฉยๆโบกรถ
อ๋อ
วันอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่มาชาวบ้านเขามาโอ้ตลาดนัดใหญ่มาก
อืม
แต่เขาก็มีจุด วัดแก่งกระจานอยู่บนเขาเลยอะ
วัดตะกี้เหรอวะ
เอาระวัง นี่ทางขึ้นอยู่นี่ คนละวัดคนละวัด
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
อ๋อ ตรงนี้
ที่เรามาซื้อ
ที่เราที่เราออกจากออกจากโรงแรมที่เรา
มาซื้อเซเว่นอะ
เออ
แล้วแมลงเยอะ
ตอน ตอนนั้นมันไม่มีอะไรเลย
เลี้ยวซ้าย
ๆอืมนี่เหรอ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ให้เลี้ยวนี้
อ๋อ ที่เที่ยวเยอะนะ แก่งกระจาน Adventure Point ตามป้ายอะ Camper
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
นี่เราจะไปร้านกาแฟชมวิวค่ะ
โอ้โหดูมันดูสีฟ้ามันไม่มีทีท่าหยุดเลยอะ
ต้นไม้ใบหญ้า อ๋อจริงเหรอ
เนี่ยดูเดี๋ยวมันมันไปไหนไม่รู้ยาวเลยอะ
เออแน่จะถึงแล้วแหละ อันนี้ camper อุ้ยน่ารักอะร้านอะเก็บผลไม้โรยตัวก็เป็น adventure อะ
ในเนี่ยเหมือนเราก็เคยมานอนครั้งหนึ่งป่ะ
เนี่ยคุ้นๆมากเลยอะ
เราเคยมานอน
มานอนอะมานอนยังไง
มานอนที่มันเป็น
อุ้ยน้ำท่วมเปล่า เดี๋ยวเราจะเจออุ้ยนี่ที่เขาล่องแก่งกันนี่ไงอุ้ยน้ำเยอะนะ
อืม
อ๋อ เส้นนี้ไม่ใช
อีกสาม่ร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังโยธาธิการ
ที่เราที่เรามากับพวกออฟโรดไงแล้วเขามาพามันลงเรือแล้วลงเริ่มลงแพจุดเนี้ยแล้วก็ล่องแพไปเรื่อยๆอ่ะจำว่าไงนะ
สามร้อยเมตร มันบอกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เนี่ยที่เรามากินข้าวกันจำได้ยัง กิน พี่ชิดขวาดีกว่า
นี่ตรงกลางครับ
เนี่ยที่เรามาเราก็รอขึ้นขึ้นเรือกลับอ่ะขึ้นรถกลับอ่ะ ที่เรามานอนแล้วที่มาล่องแพฮะ
เลี้ยวขวา มันบอกให้เลี้ยวขวาเข้าเนี่ย
มาบอกว่า
เลี้ยวขวาไปยังโยธาธิการแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่โยธาธิ
ตรงไป ไม่งั้นเราก็นั่นใหม่ ป้าลืมไปหมดแล้วใช่ปะเราเคยมากับออฟโรดที่เรามานั่งล่องแพจากต้นเขื่อนไปปลายเขื่อนอะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่โยธาธิการ
ไป
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนโยธาธิการ
สรุปอยู่ในแก่งแหละ
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนโยธาธิการ
อ่า ใช่มันจะเป็นลูกหลัง ซับซ้อนมากเลยค่ะเส้นทาง
เดินทางต่อไปบนโยธาธิการอีก หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
ถึงแล้ว
อืม
หนึ่งจุดห้าเนี่ยถึงแล้ว
คือถ้าใครมานอนแก่งกระจานนั้นว่ามาเที่ยวอะได้เลยนะ คอมมาได้
หลบ นี่ถ้าไม่เคยเที่ยวป่ามาก่อนเนี่ย
กลัว
เออคนไม่กล้ามาหรอกถ้าไม่ใช่คนเคยมานะจะไม่กล้ามาหรอก นี่เราเป็นคนเที่ยวป่ามาก่อน หลงมาเยอะ
โอ้ยชอบจังเลยชอบแบบนี้ ชอบ เนี่ยเส้นที่เรามานี่ใกล้สุดแล้วล่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ที่มารถเก่งนั้นเลยนะ
ถึงแล้วเนี่ย
ใช่หรอ
อืม
เขาบอกว่าถึงแล้วเหรอ
นี่
คือเนื่องจากว่าเรามามันเป็นหน้าฝนนะใช่ถึงแล้ว
ใช่ป่ะ
ไม่รู้นะเห็นรถจอดเยอะๆต้นไม้ใบหญ้าปะล่ะ
อันนี้รีสอร์ท
อ๋อนี่รีสอร์ทเหรอ อุ๊ยน่านอนนะ มันเป็นเต็นท์เต็นท์แล้วเขาก็มีกระโจมมีทำเป็นเอ้ยเก๋นะ อ่ะ นี่อันนี้มันเหมือนขึ้นไปบ้านกลางเลยนี่ว่าบ้านเขาเขียว โอ้
Ocean Green Cabin
แถวนี้ไม่น่านอนว่ะป้า มันดูดิบๆดีอะ
อืม
ว่าว่าที่นี่ก็น้องๆเขาค้อเลยนะถ้าหนาวเนี่ย
อืม
สวย ไปไม่ได้หรอ
ร้านแต่วิววิวสวย
เออเราจะเอาเราขึ้นไปได้หรือเปล่ารถเราจะเป็นอะไรไหม
ถามว่าขึ้นได้ไหมมันมีรถเก๋งอ่ะ ขึ้นได้แหละ
อ๋อโอเค
ได้ถ้าฝนตกลงไม่ได้ลื่นมันจะเป็นอย่างเงี้ย ขึ้นไปอีกอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
เอาไงดีอะ
เออ ไม่งั้นน่ะก็ต้องจอดทางเนี้ยแล้วเดินขึ้นไปมันอยู่อีกนิดเดียวเอง
อ๋อเหรอ
อืม
จอดตรงไหนได้จอดตรงนี้ไหม
จอดตรงนู้นน่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่มันเป็นทางเลี้ยวเข้าไปเนี่ย
ได้ใช่ไหม
ขึ้นไปขึ้นไปอีก
แสดงว่านั่นเขาจอดไว้ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาทำเป็นที่กลับรถ
อ๋อแล้วหรือเราจะจอดตรงนี้ไหม กลัวฝนตกแล้วลงมาไม่ได้
เดินก็ได้นะเดี๋ยวถอยลงมาดีกว่า
เออ
จะปลอดภัยกว่า
พอดีเส้นทางคือกลัวว่าเดี๋ยวถ้าฝนตกแล้วเดี๋ยวมันจะลื่น รถจะลงลำบากเพราะเราเดี๋ยวต้องมีงานต้องไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจอดรถไว้ แอบแอบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเดินขึ้นไป เป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ก็มีรถเก๋งก็ขึ้นไปนะแล้วก็ลงมา รอแป๊บนึงนะ อืม